สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกๆคนตอนนี้ทุกๆคนอยู่กับผมช่อง Diamond NK วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเราจะมา เลี้ยงหอยเชอรี่กันนะครับผม แต่เป็นหอยเชอรี่พันธุ์อะไรนี่เพื่อนๆ นี่นะครับหอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่สีทองนะครับที่กำลังฮอตฮิตกันในตอนนี้ ผมก็ได้ทำเป็น ตะแกรงลอยน้ำแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ เวลาที่ไข่หอยเชอรี่นะเพื่อนๆแห้งเนี่ย เขาก็จะแตกตัวมาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะตกลงไปในน้ำนะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า ฟักตามธรรมชาติเนี่ยหอยเชอรี่เขาจะเกาะตามริมผนังนะครับ เขาจะห้อยแล้วก็ตกลงไปนะแต่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราดัดแปลงวิธีธรรมชาติ มาเป็นใส่ตะกร้าแล้วก็ตกลงไปในน้ำเหมือนกัน นี่ผมจะให้ดูลูกหอยเชอรี่ที่มันตกลงไปนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่หอยเชอรี่สีทองนะครับ ตอนนี้กลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วนะเพื่อนๆถ้าใครสนใจ จะเลี้ยงกินหรือว่า เลี้ยง ไว้ขายก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ไม่ใช่ถูกๆนะไข่หอยเชอรี่ตอนนี้นะเพื่อนๆขีดละฟังดีๆนะครับขีดละ400นะเพื่อนๆโลนึงเนี่ย 4,000 นะครับไม่ใช่ถูกๆเลยนะเนี่ย ถ้าใครสนใจนะก็เลี้ยงไว้ขายหรือไว้ทานก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะ ผมก็ได้เลี้ยงนี่เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ หอยโข่งธรรมชาติสมัยโบราณเลยนะนี่เพื่อนๆเคยเห็นไหม นี่คือไข่หอยโข่งนะผมก็เอามาเลี้ยงแบบ หอยเชอรี่สีทองเลยนะครับนี่2ตะกร้าเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายความเปลี่ยนแปลงไปนะครับเวลามันออกลูกลงมาเนี่ยจะลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างไร นี่หอยโข่งที่ผมเลี้ยงไว้นะเพื่อนๆนี่ไงครับตัวใหญ่ไหมนี่ถ้าต้มกินนะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดอร่อยเหาะไปเลยครับ เพราะหอยโข่งหอยเชอรี่นะครับเขาจะกินพืชกินอะไรแบบนี้ง่ายครับ เราไม่ต้อง ดูแลอะไรมากมายนะครับแค่มีบ่อซีเมนต์นะหรือจะมีบ่อธรรมชาติ นี่ครับบ่ออนุบาลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดหอยเชอรี่โตได้ประมาณสักเดือน2เดือนเดี๋ยวผมจะทำการ ย้ายลงไปในบ่อจริงนะ อันนี้ก็คือผมถ่ายให้ดู วิธีการอนุบาลไข่ก่อนนะครับเนี่ย ผมก็ทำเป็นตะกร้าลอยน้ำแบบนี้ เวลาที่ไข่แห้งตัวก็จะแตกตัวลงไป หล่นลงไปในน้ำแต่หอยโข่งเนี่ยเขายังไม่ แห้งนะครับยังไม่แตกตัว เนี่ย หอยโข่งเนี่ยปกติเขาจะไข่อยู่บนริมน้ำนะเพื่อนๆ แต่ถ้าหอยโข่ง ไข่แบบตามธรรมชาติ โอกาสที่จะเกิดเป็นตัวเนี่ยน้อยกว่า หอยเชอรี่นะครับเพราะว่า โอกาสที่ไข่จะฝ่อนะครับมีสูง เพราะหอยโข่งเนี่ยเขาจะไข่ในดินนะครับหอยที่เป็นตัวอ่อนเนี่ย จะเดินไม่ถึงน้ำนะก็ตายก่อนแล้วเนี่ยผมจะให้ดูเพื่อนๆว่าไข่มันฝ่อยังไงนะครับ ถ้าปล่อยตามธรรมชาตินะครับเนี่ย เพื่อนๆ เห็นไหมครับแห้งนะครับแห้งเป็นสีขาวๆเนี่ย คือไม่ได้เป็นตัวนะ แบบเนี้ยคือไข่ฝ่อนะครับเดี๋ยวผมก็ลองมาวางดูซิว่า จะเป็นไข่ตัวจริงไหมเนี่ยถ้าเป็นดำๆนะครับคือจะเป็นหอยตัวจริง แต่ถ้าเป็นขาวๆแบบนี้เลยคือฝ่อไปแล้วครับไม่เป็นตัวแน่นอน แต่ผมก็ลองทดลองดูว่าวางไว้จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับนี่ บ่อทดลองเลี้ยงนะ หอยเชอรี่สีทองแล้วก็หอยโข่งนี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาร่วมศึกษาไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวคลิปหน้ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรผมก็กด มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ